ดื่มตัวนี้เป็นประจำต่อเนื่อง 1 เดือนถึง 2 เดือน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะคะ ถ้ารักษาฝ้ามาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย รู้สึกว่าทำไมวันนี้การรักษาฝ้าของเรามันช่างนานนมซะเหลือเกิน ทำไมมันเห็นผลลัพธ์ช้าจังนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเซลล์ผิวภายในของเรานะคะ มันไม่มีอาหารสำหรับเซลล์ผิวหรือว่าขาดนะคะ โกรทฮอร์โมนที่สำคัญในการสร้างเซลล์ผิวขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะกะทิแนะนำค่ะ ให้เราเลือกนะคะผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวจากภายใน ดูแลแล้วเติมเต็มโกรทฮอร์โมนจากภายในค่ะ เพราะว่าถ้าเราดื่มมันจะเห็นผลลัพธ์ที่เร็วมากกว่าการทาครีม มันจะทำการฟื้นฟูเซลล์ผิว และนำสารอาหารหรือว่านำสารสกัดนำไปใช้ได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านชั้นผิวหน้าต่างๆ ไม่ต้องผ่านขบวนการต่างๆ ทำให้เห็นผลลัพธ์แบบชัดเจน สำหรับวันนี้นะคะกะทิแนะนำนะคะ หลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องของฝ้าให้ลองดื่มแล้วผลลัพธ์นะคะ ทุกคนบอกเลยว่ามันดีต่อผิว มันผิวใส ทำให้ผิวสวย ทำให้ผิวออร่าและฝ้าจางลงด้วยการดื่มตัวของสเต็มเซลล์คอลลาเจน FIR ของราชูเล่ค่ะ วิธีการก็คือง่ายมากนะคะ ให้ฉีกซองออกมาแบบนี้แล้วเทค่ะ ตัวของสเต็มเซลล์คอลลาเจน FIR นะคะ เขาจะทำการจัดเรียงโมเลกุลเนาะของสารสกัดให้เป็นระเบียบค่ะ เวลาเราชงเสร็จปุ๊บ เขาจะละลายได้ดีมากนะคะ แล้วการละลายของเขานะคะ จะสามารถที่จะดูดซึมนะคะ สู่เซลล์ผิวนะคะ จากภายในแล้วนำไปใช้อย่างทันทีนะคะ และปริมาณของตัวของสเต็มเซลล์คอลลาเจนตัวนี้นะคะ มีปริมาณถึง 15,000 มิลลิกรัมเลย เรียกว่าวันนี้นะคะ เป็นปริมาณที่เพียงพอต่อร่างกายต่อผิวที่ต้องการนะคะ เป็นการเติมโกรทฮอร์โมนจากภายใน เพราะว่าโกรทฮอร์โมนนี้ได้จากตัวของรังไข่ปลาแซลมอนค่ะ มีสารสกัดจากของเมลอนสีทองนะคะ มีตัวของ white strawberry ที่ช่วยในการยับยั้งเม็ดสี ทำให้เม็ดสีของเรามันไม่เพิ่มขึ้นนะคะ ช่วยในการยับยั้งการเกิดฝ้าของเราชั้นใต้ผิว ช่วยในการลดเลือนริ้วรอยนะคะ ทำให้ฝ้ากระของเรามันดูจางลงนะคะ แล้วมีตัวของเบอร์รี่ที่เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวนะคะ แล้วก็จะมีตัวของกรดอะมิโนนะคะ 5L ที่ดีต่อใจดีต่อผิว ช่วยในการบำรุงสายตาเอ็นไขข้อกระดูกต่างๆ แล้วช่วยในการปรับฮอร์โมนภายในให้กลับมาอยู่ในสภาวะที่สมดุลมากขึ้น ดื่มตัวนี้เป็นประจำต่อเนื่อง 1 เดือนถึง 2 เดือน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะคะ ถ้าใครเป็นคนหนึ่งที่กินก็แล้วอะไรก็แล้วมันไม่เห็นผลลัพธ์สักทีนึงลองค่ะ ลองเปิดใจดื่มตัวนี้ หรือถ้าใครใช้ลาชูเล่อยู่แล้ว และเคยใช้แต่ครีมแต่ยังไม่ลองดื่มตัวนี้กะทิแนะนำนะคะ ลองดื่มแล้วคุณจะติดใจและคุณจะหลงรักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เพราะตัวนี้มีดีมากกว่าแค่ผิวขาว เพราะว่าเขาดูแลแบบครบวงจรจากภายในสู่ภายนอกค่ะ